Happy
Birthday, happy birthday day to you birthday to you
ยาหยีมอง
ยาหยี
Birthday to you Happy
Birthday, happy birthday
birthday
day to you
birthday
Day to you
Happy
Happy birthday to you
Happy
Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you อ้าวเป่าแล้วดับ
เป่าด้วย
ให้ดับ โอเค ตบมือด้วย ตบมือด้วย
อุ้ยอุ้ย
นี่อันอันนี้ยังไม่ดับเป่าเป่าเป่าที่เป่า
เปิดเปิดไฟพอกัน
ให้เป่าอีกทีเป่าอีกทีเป่าอีกที
เออ Happy birthday to you เอาพี่ว่ามองกล้องนะ Happy
Happy birthday to you
Happy
Happy birthday, happy birthday,
Happy
Happy birthday to you
Happy birthday
Day to you
มองกล้องนี่มองกล้อง
Happy birthday to you
Happy
Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you เป่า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 
เป่าเลย
เป่า
ไปเปิดไฟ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 
อีจะร้องไห้
ฟ้านี่อะไรไม่รู้
ไม่ได้ชนอะไรเลย
ไม่ได้โชว์เลยล่วงมาแล้วเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เป็นไรลูก
birthday
หนึ่งสองสามเอายายหยีมองกล้องแม่หนึ่งมองกล้องแม่เร็วเอา Care Bear มาด้วย Care Bear ด้วย
เอาคนนี้ที่หัว
เอาไม่มองกล้องมองกล้องยิ้มหวาน
แบแบแบ
เยี่ยม
ยิ้มหวานค่ะ
เฮ้ยตัวสร้อย
ไม่ต้องเห็นฟันไม่ต้องเห็นฟันยิ้มหวานนี้
เยี่ยม
ยายหยีเป็นอะไร
ยิ้มหวานก่อนเร็วเดี๋ยว
ยิ้มหวานเป็นอะไร
ยิ้มหวานก่อนหวานก่อนหวานก่อน
เจ้าอะไรเจ้าอะไรเอ้ยไม่ได้ถ่ายก่อนเร็วเร็วเร็วยิ้มหวานยิ้มหวาน
ยิ้มหวานกันเร็ว
ถ่ายรูปก่อนยิ้มหวานโอ้ยยิ้ม
เออยิ้มหวานยิ้มหวานค่ะยิ้มหวานค่ะ
ยิ้มหวานก่อน
ผมฝืน
สวย เออสวยยิ้มหวาน
หวานก่อนยิ้มหวาน
ยิ้มหวานดีๆยิ้มหวานดีๆยายหยียิ้มหวานดียิ้มหวานดีค่ะ ยิ้มดิยายหยียิ้มดิอืมยิ้มนี่เออยิ้มเออยิ้มเออเออยิ้มหวานสวยอ่ะยายหยีหน้าหักเดี๋ยวมองแม่โอเคอ่ะไปกินกันมา
ยิ้มเหมือนฝืนยิ้มเลย
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
เลีย
เฮ้ยเลียเลย
อ่ะเลียเลียเลียเอาไง
อาเลียเลย
แซ่บปะ
จับบอ
ไม่น่าเจาะเลย
เลียจักรินเลย เลียจักริน
จักรลิน
อะไรคือจักรลิน
เอาเลียโอ้ยโอ้ย
อร่อยไหมยิ้มหวานเนี่ยยิ้มหวานด้วยเลียทุเรียนแล้วยิ้มอ่ะ
เออ
มันเกิดใครอ่ะ
我手机电话。
เออ
อ๋อยี่หว่าไม่ใช่ของยาหยี
ยี่หวาหวาไปใกล้ๆยี่หวาไปใกล้ๆอ่ะยี่หวาไปใกล้น่ะ อ่ะยาหยียาหยีอ่ะ
มันเกิดยี่หว่า
ยิ้มหวานแบบเมื่อกี้ยิ้มหวานเมื่อกี้ อะไรเงี้ยเมื่อกี้เออยิ้มหวานเมื่อกี้อ่ะเออยิ้มหวานเออจับคอทำไมอ่ะเขาจับอย่างงี้
ไอ้ยี่หว่า
เขาจับอย่างงี้
ยี่หว่าก็จับมันอยู่อ่ะ
จับคอทำไมอ่ะเนี่ย
จับอย่างงี้
อย่างนี้อย่างนี้
นี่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 
จับอย่างงี้นี่อย่างงี้
นี่นี่นี่เออสวยสวย
เออ งั้นเออ เอองั้นอ่ะเออ
จับผิดไปจับคอ
อ่ะ อ่ะ โอ้ยมองกล้องมองกล้องทำหน้าดียิ้มหวานดีๆดิพี่หวานยิ้มหวานดี ทำหน้าดีๆ
อันนั้นปากจูแล้ว
เอาเร็วๆทำหน้าดี
เอาทำปากจูเร็วปากจูปากจูโอเคปากจู
ๆแม่ขอร้องเหรอ อ่ะโอเคอ่ะกิน
ปากจูอะไรลูก
กินดิ เป็นไงบ้างแซ่บบอ ยิ้มเลยอ่ะเอ้ยกินเป็นอ่ะ
โอ้เค้กอันนี้เค้กพิเศษเลยนะ
เอาเอาไปอ้วนหนึ่งไป ไปอ้วนหนึ่งเอาไหนอ้วนเอา
ถือไปให้อ้วนไป
เอาถ้วยใส่
เอาไปถ้วยใส่ให้อ้วนหนึ่งไป
เค้กพิเศษเค้กพิเศษ
ยิ้มหวานได้ยิ้มหวานได้กินแล้วเยี่ยมแล้ว เออเออกินทุเรียนเออเดี๋ยวเช็ดเสื้อเด้อ